วันนี้เราก็มา camping หน้าบ้านเหมือนเดิมนะคะพี่ๆ เปลี่ยนมุมนะจ๊ะ ตอนนี้ช่างกำลัง กาง awning นะคะทุกคนนี่หลานหนูก็ไปเอาอุปกรณ์นะคะ เป็นเก้าอี้เป็นโต๊ะนะคะ ทุกคนมาเพราะว่า เราเอาไว้บ้านนะคะ ทุกคนนี่ ต่างคนต่างทำหน้าที่เหมือนเดิมนะคะ พี่ๆ หนูก็จะกางเป็นตัวเสาไว้รอนะคะนี่หลานก็เอาเสาออกมารอนะคะ ทุกคนตอนนี้เริ่มกางเร็วขึ้นนะคะ พี่เพราะว่าเรารู้หน้าที่ของเรานะคะทำไว้รอเขานะคะ ทุกคนเลย ในการกางแต่ละครั้งใช้เวลาไม่นานนะคะ ประมาณ10 นาทีนะคะ ทุกคน กางโต๊ะนะจ๊ะทุกคนประกอบโต๊ะก่อน เอาไว้นั่งรอนะจ๊ะโต๊ะเก้าอี้นะคะ พี่ทำให้พร้อมไปเลย รอดึงเชือกนะจ๊ะ มีหมาน้อยมากวนจ้า อันนี้เป็นขั้นตอนการตอกสมอนะคะ พี่นี่ให้ร้านตอกตึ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 กไปเลย นะคะตอนนี้ก็ดึงเชือกยังไม่เสร็จนะคะ หนูก็เก็บอุปกรณ์ของหนูนะคะ ทุกคนนี่อันไหนที่เราเอาออกแล้วก็เก็บม้วนๆๆในเชือกแล้วก็มาคลายออกนะคะนี่มีหมาน้อยมาวุ่นวายนะคะ ดอกทองก็มาวุ่นวายเด้อ นะคะหนูก็จะคลายเชือก คลายเชือก คลายเชือกให้ช่างนะคะ ทุกคน <laughs> ตกเหล่าเหรอเป็นโอ้ตกไทยเหรอเป็น คลายเชือกนะคะ ทุกคนไว้นะจ๊ะแล้วก็จะมาดึงขึงให้เขาแน่นนะคะเผื่อลมมามันจะได้ไม่เพิงไปนะจ๊ะเด้อ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าหนาวนะคะ ก็จะค่ำเร็วนิดนึงนะคะพี่ๆอันนี้คือขั้นตอนการติดไฟนะคะ นี่เอาไฟมาเปิดก่อนเด้อ ตอนนี้น่าจะประมาณ6 โมงเย็นแล้วค่ะทุกคน มันอัน ฤดูหนาวเนาะบรรยากาศมันก็จะมืดเร็วนะคะ ทุกคนค่ำเร็วด้วย แล้วก็จะมาติดไฟไว้รอนะคะ ไฟเปิดแล้วจ้าเนี่ยค่ะจัดเรียงไฟไว้ก่อนนะคะพี่มันเริ่มมืดแล้วเด้อ ต่อสายฟงสายไฟนะจ๊ะพี่ๆเปิดไฟแจ่งจางปางนะจ้า บรรยากาศแคมปิ้งของเราเริ่มขึ้นแล้วจ้า บรรยากาศท้องทุ่งนาอยู่ข้างๆนะคะพี่ เอาไฟขยับไฟอยู่ตรงนี้นะคะเขาจะได้สว่างไกลๆเนี่ยค่ะเริ่มก่อกองไฟแล้วค่ะพี่ๆวันนี้เรามีเมนู หมูย่าง ชิ้นน้อยๆนะจ๊ะ อีกหนึ่งเมนูคือผัดคะน้านะจ๊ะทุกคน ผัดคะน้าใส่หมูนะจ๊ะ ขั้นตอนแรกก็ใส่น้ำมันไปก่อนเลยจ้า ทำง่ายๆเหมือนผัดทั่วไปอะทุกคน ใส่บักพริกกับกระเทียมลงไปจ้า เอาน้ำมันพันเดือดเอาซางใส่ไปโหลด นี่ผัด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 จ้า ใส่หมูต่อนลงไปเลย คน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 ไปเรื่อยๆจ้า
ไม่ใส่ต้นบด
หลังจากหมูสุกนะคะ ทุกคนก็ใส่คะน้าลงไปจ้า กับมะเขือเทศเด้อ คนคนคนให้มันสลดก่อนจักหน่อยได้จ้ะเด้อ สูตรไม่มีตายตัวนะคะ ชอบแบบไหนก็ใส่ลงไปแบบนั้นเลยค่ะ ผงนัวจ้าทุกคน ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายน้ำตาลจ้า ตอนหอยลอยปีค่ะทุกคน ซอสฝาเขียวจ้าลงไปเลย คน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 ไปเลย ผัดคะน้าหมูชิ้นค่ะ เติมน้ำนิดหน่อยแล้วมันจะ น้ำมันจะแห้ง พอมีน้ำขลุกขลิกนะจ๊ะ
ผมไปย่ำเล่น
เสร็จเป็นที่เรียบร้อยจ้า ผัดคะน้าหมูต่อนจ้า
นี่ขั้วทางนั้นมีหยังอะนะ เห็นหมูหนึ่งตอนเล็กๆนะคะทุกคน <laughs> แล้วก็ย่าง
หมูสุก
หมูส้มนะคะ นี่เมนูของเรา โต้ลมหนาวนะคะทุกคน
แล้วก็ได้ย่าง
นี่คุณปู่ออกมาแคมป์แถวนี้อีกแล้วนะจ๊ะทุกคนมีเวลาก็ออกขยับมานิดนึงนะจ๊ะ เมนูผัด คะน้านะจ๊ะ
ตอนนี้กำลังย่างแหนมหมูนะคะ หน้าที่ของคุณเปาคือตักข้าวนะคะพี่ อ้าว ตักข้าวใส่จานไว้ทาเด้
กับข้าววันนี้มีผัดผักคะน้านะคะทุกคน
อ
ไปหาป่าคอมาจีว่าเปล่า
นี่
มันได้บอกมันไปแข็งตึง
แล้วก็ย่างตัวนั้นนะคะ เดี๋ยวเอามากินข้าวนะคะพี่ๆกับดอก น้องดอกทองดอกทอง นี่ดอกทองก็มาป่วนนะคะ ดอกเงินอยู่ตรงโน้นอยู่ในหลุม นะจ๊ะ ไปอัปเดต มีย่างหมูแล้วก็แหนมมาเพิ่มนะจ๊ะ เมนูง่ายๆกินข้าวนอกบ้านนะคะพี่ๆ
สโมกกี้ในกระตาบเลย
โอ้ย
ตอนนี้ก็มาถึงขั้นตอนการจะกินข้าวนะทุกคน นะคะ กินข้าวก็3คนนะคะ แล้วก็2ด็อกนะจ๊ะ บรรยากาศลมบีบีวันนี้อากาศน่าจะเย็นนะคะทุกคน เย็นกว่าทุกวันเด้อ เมนูก็ทำเองง่ายๆนะคะ ผัดคะน้ากับย่างแหนมนะคะทุกคน แล้วก็หมูย่างนะคะตอนหนึ่ง ตอนนี้ก็เริ่มกินได้มาครึ่งทางแล้วนะคะทุกคนนี่ บรรยากาศอยู่ข้างบ้านของเราเองนะคะจุดฟืนจุดไฟ camping นะจ๊ะพี่ๆ คุณเปาก็ไปเติมข้าวนะคะทุกคนกินจานเดียวบ่อิ่มต้องไปเติมอีกจ้า
วันนี้พอทีมงานก็นอนเหมือนเดิมนะจ๊ะ เพิ่นนอนข้างล่างหนูก็นอนคนเดียวนะคะพี่ๆใน ภารกิจผุนแมบดอกเงินนะคะทุกคนนะดอกเงินเด้อ นี่ นอนชมดาวฟ้าแจ้งจางปางนะคะพี่ๆคุณ เดือนสวยๆไปเลยจ้า
ประมาณ6 โมงเช้านะคะตื่นแล้วค่ะทุกคนเนี่ยค่ะบรรยากาศที่เขานอนข้างล่างกันเขานอนแบบนี้กันเลยนะคะพี่ๆเช้านี้ก็จะมากินกาแฟนะคะทุกคนนี่บรรยากาศมีหมอกนะคะอากาศเย็นๆนะคะทุกคนไม่หนาวมากๆเย็นๆวันนี้เรามีจีข้าวค่ะทุกคนปิ่งข้าวจี เนี่ยเพิ่นว่าข้าวจีนะคะทุกคนนี่จีแบบนี้ไปเลยดำในเด้อจักหน่อย
วันนี้หมอกลงเยอะนะคะทุกคน เปียกหมดเลยนะจ๊ะ วันนี้มีข้าวจี่นะคะพี่ๆเขาปิ่งข้าวจีจีเขียดไฟแบบนี้เลย อากาศเย็นนะคะผมห้อยเกลืออย่างเดียวก็อร่อยมันอุ่นๆเย็นๆเดี๋ยวอุ่นๆอุ่นๆนุ่มๆแล้วแกงก็นั่งรอนะจ๊ะ พี่ดื้อ กินอุ่นๆ กรุบๆ เมื่อกี้รถหมูมานะคะพี่ๆเราก็ซื้อหมูนี่ ซื้อหมูย่างเพราะว่าเราไม่มีอะไรจะกินเราก็ย่างหมูนะจ๊ะนี่เราก็ย่างใส่ มีเดลิเวอรี่ผ่านหน้าบ้านนะจ๊ะนี่ camping เราก็มีเขาส่งเสบียงค่ะ
เย่เย่ครับเย่ครับเย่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 ครับเย่ไอเอ ใช้กรรมการ ไม่เป็นยาม ไม่เป็นยามผู้ใจก็ ตั้งเหนือ
อยู่เทียบป่ะ แล้วก็ปีนผาอยู่หาด กับเมียสองคน กินหาคนแล้วก็ปีนผาพี่น้อง ขายพอขี่เขียนป้ายพี่น้อง
เดี๋ยวเราจะเก็บของแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้น่าจะประมาณเกือบ8 โมงแล้วค่ะ7 โมงกว่าๆนะคะแดดออกแล้วเต็นท์เราแห้งแล้วนะคะทุกคนผักกังเขาแห้งละนี่เราเก็บของก่อนนะคะทุกคนเด้อ วันนี้เช้าวันอาทิตย์นะจ๊ะ บรรยากาศเย็นๆสบายๆค่ะไม่เย็นมากไม่หนาวมากนะจ๊ะ เก็บของขึ้นรถจ้า
วันนี้เราเก็บสายหน่อยนะคะพี่ๆเพราะว่าหมอกมันเยอะนะคะให้ผ้ากั้งของเราแห้งนิดนึงนะคะพี่ๆเก็บกัน2 คนนะคะบอกเป้าไปใส่แล้วนี่ <laughs> เป้าเสีย น่าจะเล่นกับหมานะคะทุกคน แล้วก็เก็บนะคะทุกคนเก็บไว้แล้วพับใส่หลังรถไว้นะจ๊ะ เก็บเสร็จแล้วนะคะพี่ๆเจอกันคลิปต่อไปนะคะทุกคนบ๊ายบาย